ขึ้นช่างก็ขึ้นเบาๆนะครับ เอา ทรายหยาบครับ
ขอทะเบียนรถหน่อย
แปดห้าศูนย์หกสี่หกครับ
จ่ายเงินสดใช่ไหมจ๊ะ
เงินสดครับ
ไปเลยจ้า
ขอบคุณครับ คือบ่อนี้จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่า <laughs> เราไม่ต้องลงไปจากรถครับ เดี๋ยวจะมีลำโพงมาถามเลยว่าเราจะเอาทรายอะไรทะเบียนจ่ายเงินแบบไหนนะครับ ซึ่งแต่ละบ่อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในลักษณะของการบริการตรงนี้นะครับ